สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม One Piece Bounty Rush กันอีกแล้วนะครับ ก็ในวันนี้ผมจะมารีวิวตัวละครใหม่นะครับ ที่เพิ่งเข้าเกมมาได้ประมาณ สองสาม วันนะ ก็คือซันจินะครับ Stealth Black นะครับ Soba Mask แล้วก็จะมารีวิวโอเด้งด้วยนะครับ ซึ่งเป็นตัว อี เอ็กซ์ ที่ก็เข้าเกมมานานแล้ว ซึ่งวันนี้ก็จะมารีวิวคู่หูสีเขียวสายวิ่งนะครับ ก็คือดึงธงดีทั้งคู่นะครับ ก็มีคนมาขอให้ผมช่วยรีวิวโอเด้งด้วยทั้งใส่เหรียญยังไง แล้วก็แนวทางการเล่น ซึ่งผมก็ไม่ได้เก่งอะไรมากนะครับ ก็จะมาเล่นกันแล้วก็ดูเหรียญที่ผมแนะนำนะครับผมก็เป็นสายวิ่งเขียวทั้งคู่นะครับ ก็เป็นคู่หูดึงธงที่คิดว่าน่าจะเดินเกมได้โอเคนะ ถ้าใครเล่นสายดึงธงโอเค เรามาเริ่มที่โอเด้งกันก่อนละกัน เพราะว่าเป็นตัวละครที่เข้าเกมมาก่อน ก็โอเด้งผมเวลร้อยแล้วนะครับ ก็ปั้นมาประมาณ ห้าถึงหก เดือนนะครับ ค่อนข้างนาน แต่ก็ปกติแหละ อัพ boost สามยังไม่ได้นะครับ เพราะว่าเศษยัง เอ้ยเศษถึงแล้วแหละ แต่ว่าเดี๋ยวผมรอทีเดียวเป็นแถวๆไปแล้วกัน อัพทีละนิดมันก็ไม่ค่อยต่างเท่าไหร่มาก ไว้ก่อน เหรียญที่ผมจะใช้วันนี้ก็คือเหรียญรอวิ่งนะครับ สีแดงเดโรซาแล้วก็รอพังฮาศาสตร์นะครับ แล้วก็ลูซี่นะครับเดโรซาเหมือนกัน ก็จะได้ tag ประมาณ ห้าถึงหก tag นะครับ ก็มีลด cooldown skill หนึ่ง ลด cooldown skill สอง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ทั้งคู่นะครับ แล้วก็ลด cooldown ของ dodge สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ดึงธงเร็วขึ้น ยี่สิบเปอร์นะครับ ก็เป็นสายดึงธงอะเนาะ แล้วก็บวก Attack สี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็มี Defense สิบสี่เปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็มีบวกข้างล่างอีกอะเพียบอะทั้ง Attack ทั้ง เอช พี ทั้ง Defense ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วน trait ก็น่าจะทราบกันดีนะครับว่าดึงธงเร็วขึ้นเมื่อ เอช พี มากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เร็วขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย แล้วก็สารพัด trait นะครับที่จะช่วยในเรื่องของการดึงธงก็คือ ถ้าอยู่ในธงเนี่ยก็จะไม่ถูก เค โอ นะ จะเลือดเหลือเลือดหนึ่ง เอช พี ตอนที่ดึงธงนะ แล้วก็จะไม่โดนตีแล้วก็จะไม่เซไม่อะไรนะครับ ยกเว้นจะโดนท่าผลักก็จะกระเด็นออกจากธงนั่นแหละ แล้วก็ถ้าดึงธงเนี่ยก็ฟื้น เอช พี สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ลด cooldown skill หนึ่ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ถ้าเลือดเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็ลด damage ที่ได้รับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็เหรียญโอเด้งที่เขามักจะติดกันนะครับ ก็น่าจะเป็นเซตที่ผมเนี่ยแบ่งไว้ อุ้ยผิด อันนี้คือเซตที่ผมใช้เนาะ เอ้าทำไมชอบกดแล้วมันเด้งขึ้นมา นี่ อันนี้โอเด้งที่ผมใช้ตั้งชื่อไว้นี้ ส่วนที่เขาฮิตกันก็ เอ้าเด้งมาแล้ว ก็น่าจะอันนี้เนาะ แต่ผมตั้งชื่อไว้ว่า Stealth Black เนาะ คิดว่ากะจะเอามาติดให้ซันจิอะแต่เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน อันนี้ก็เป็นเหรียญฮิตสำหรับสายวิ่งแล้วดึงธงแล้วก็รี เอช พี เนาะสำหรับโอเด้งก็คร่าวๆประมาณนี้เนาะ มาดูที่ซันจิกันดีกว่า ซึ่งซันจิผมเนี่ยเปิดได้แค่เวลหกสิบนะครับ ซึ่งถ้าเอาไปลง rank นี่ก็น่าจะโดนเพื่อนร่วมทีมด่าแน่นอนนะครับ skill ก็อัพตันแล้วนะฮะ อันนี้ก็ boost นี่อัพได้แค่ สิบเก้า เพราะว่าตังค์หมดก่อนนะครับ ตังค์หมด เดี๋ยวค่อยไปฟาร์มตังค์เพิ่ม ส่วนเหรียญที่ผมติดเนี่ยก็เป็นซันจิ Soba Mask นะครับ ก็เหรียญของเจ้าตัวกับซันจิวานโนคุนิ ที่ผมเลือก สอง เหรียญนี้ก็เพราะว่ามันได้ สาม tag นะครับ มันได้ทั้งลด cooldown skill หนึ่งกับ skill สองเนี่ย สิบสี่เปอร์เซ็นต์ก็เลยเลือกอันนี้นะครับ แล้วก็ดึงธงเร็วขึ้น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ส่วน ที่บวกเปอร์เซ็นต์ก็มีทั้ง เอช พี Attack Defense แต่ที่เขาแนะนำกันนะก็ให้บวก เอช พี เยอะๆกับ Defense เยอะๆ เพราะว่ายังไงตัวนี้มันก็ตีเบาอยู่แล้วอะเราก็บวก เอช พี ให้มันเยอะๆเลย เพราะว่าถ้า เอช พี เยอะเนี่ยเราจะได้ค่าเกราะของตัวซันจิเนี่ยเยอะ เพราะว่าเกราะที่มันมีให้ตัวนี้เนี่ยคือ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี นะครับ ก็ถ้าสมมุติว่าเลือด สองหมื่นห้าพัน อย่างเงี้ยก็เกราะประมาณ สองพันห้าร้อย เลยนะ ก็ค่อนข้างโอเคอะแต่ผมไปลองเล่นแล้ว ยังไงมันก็โดนทีเดียวหายหมดอะถ้าเจอพวกโรเจอร์พวก damage แรงๆอะส่วน trait นะครับก็บวกเกี่ยวกับการดึงธงนั่นแหละ ก็เนี่ยคล้ายๆโอเด้งเลยนะ เมื่อ เอช พี มากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ดึงธงเร็วขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ้าดึงธงได้เนี่ยจะลด cooldown skill หนึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ฟื้นเกราะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันก็ทำให้ซันจิเป็นตัวที่เฉยๆไปอะมันแค่ล่องหนแล้วก็ไปดึงธงครับ ถ้าไปยืนบวกตัวตัวผมว่า แล้วก็อันนี้ trait สองที่ยังไม่ปลดล็อกเพราะผมยังไม่ได้เวลแปดสิบนะ ก็คือถ้ามีธงน้อยกว่าเนี่ยก็จะลด cooldown skill หนึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณนี้เนาะของซันจิ แต่ trait ค่อนข้างน้อยอ่ะ ก็ตอนนั้นผม stream ก็หลายคนก็ค่อนข้างบ่นนะครับว่าซันจิไม่ได้เก่งอย่างที่คิดนะ แต่ว่ามันเท่ครับ <laughs> โอเค ก็ประมาณนี้เนาะ แต่เหรียญที่เขาติดติดกันเนี่ยก็ไปบวกอะไรที่มันแบบว่าดึงธงมาเลยก็ได้นะ แต่ผมใช้สองเหรียญนี้เพราะว่าผมมีเหรียญซันจิวาโนะแล้วมัน trait มันมันบวก เอช พี กับ Defense ส่วนอันนี้ก็ดวงดีนะครับ นั่งทำเหรียญแล้วก็ได้ประมาณนี้มาก็โอเค โอเค เดี๋ยวเราไปลุยกันสัก สองถึงสาม เกมแล้วกัน ไป เดี๋ยวไปลองกัน ก็ปาร์ตี้ก็ประมาณนี้นะครับ เรื่อง sup นี่ก็ค่อนข้างจะไม่ได้ full ขนาดนั้นนะ เขียวแค่ห้านะ แดงล่อไปห้า เพราะว่าส่วนใหญ่ผมเล่นแต่ตัวสีแดงไง เปิดได้แต่พวกสีแดงอ่ะ ก็เลยปั้นแต่ sup สีแดง ซึ่ง sup ก็ค่อนข้างน้อยนะ ไม่ได้ full ไม่ได้อะไร ได้ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ย สีเขียวทั้งคู่ โอเค เดี๋ยวไปดูกันที่เกมแรกเลยครับ มาครับเกมแรกเจอห้องแล้วด่านอาราบัสตา ก็น่าจะเป็นด่านที่ค่อนข้างกว้างเนาะ เพื่อความได้เปรียบของทีมเดี๋ยวผมเอาเอาโอเด้งไปก่อนแล้วกัน เอ้ยแต่เขาเลือกโอเด้งแล้วอะเอาซันจิแล้วกัน ไหนๆก็มีโอเด้งไปแล้ว <laughs> เป็นด่านที่ค่อนข้างกว้างแล้วก็พื้นเรียบเนาะ น่าจะโอเคอยู่นะสำหรับโอเด้ง แล้วก็ซันจิล่องหนน่าจะได้อยู่นะ ผมว่าน่าจะได้อยู่ โอเคมา เวลผมน่าจะน้อยสุดอะเป็นตัวดึง squad ของทีมให้ลงนะครับ แต้มทีม มามามาอุ้ย เหมือนฝั่งนู้นจะมี bot นะ หรือเปล่า <laughs> ก็ถือว่าเป็นอันดีสำหรับเรานะ ก็นี่เดี๋ยวพอเริ่มเกมเดี๋ยวจะมีค่าเกราะของซันจิขึ้นนะครับ นี่ไงเกราะขึ้นมาแล้ว ก็จะได้ประมาณ พันหกร้อย เนาะ ก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี นะครับ Full เอช พี ของเรา โอเค ให้โอเด้งเขาเดินเกมไป เราก็จะไปช่วยดึงธงเหมือนกัน อุ๊ย มิวซบมา มันให้แชงไปนี่ ผมควรจะไปหาบาโปดีกว่า ก็คือถ้าซันจิเนี่ยโดนตีนะครับ ก็จะหายจากสภาวะล่องหนนะเฮ้ยเลลี่มันรู้ว่าเราอยู่นี่เลย ไม่ใช่ใช่ไหมโอเค ผมขอบาโปบอทหรือเปล่าครับ <laughs> โอเคครับ อย่างนี้ผมหมูแล้ว โอเคโอเคเรามาหลอยธงหน้าบ้านเขานะครับ ก็ในระหว่างที่เรา ล่องหนเนี่ยแล้วเราไปดึงธงเนี่ยเขาก็จะไม่เห็นเรานะครับจนกว่า ธงจะดึงเสร็จ บากี้บากี้โอเคสวย เดี๋ยวเราไป โอ้อันนี้น่าจะเกมเร็วปะเนี่ย เพราะว่าน่าจะบอท เขามีบอทคนหนึ่งไงมันเสียเปรียบอะ ช่วยแชง ต้องช่วยมันเนี่ยอ่ะเดี๋ยวล่องหนแล้วดึงธง ปึ๊บ เนี่ยเราก็ล่องหนนะครับเขาก็ไม่รู้ว่าเราดึงธงแต่คงเห็นเกตธงรถแหละเนี่ยพอดึงเสร็จปุ๊บก็กลับมาเหมือนเดิม กลับมาเป็นซันจิที่ไม่ล่องหนอุ้ยทีมบูท ตีแรงขึ้นแต่มันเบามากครับซันจิผมเวลน้อยด้วยแหละ โดน โอ้โหไม่โดนครับเขาดอทได้ เนี่ยเกาะหายแล้วเห็นปะ ยังเบาเอ้ยเกาะยังโอ้โหหายครับเห็นปะ เจออุโซเวลแปดเก้าหายเลยอะเกาะเบาจัดเมื่อกี้ใช้ skill ก็ไม่โดนด้วยเขา perfect dodge ได้ เป็นว่าเบานั่นแหละมาโอเด้งเวลร้อยน่าจะทำให้ผม ได้เปรียบนะเดี๋ยวไปบวกกับ อันนี้ปล่อยปล่อยเขาน่าจะได้นะ ปล่อยอุซบโอเค ไปธงนี้เลย ว้าวโหน่าจะผมน่าจะสับทีเดียวหายปะ โอ้โห dodge เว้ยบอท dodge บากี้ โอเคนี่ไงโอเคโอเค ดึงโอเค ก็ค่อนข้างเร็วเลยครับสำหรับโอเด้งในการดึงธงเนี่ย ไวจัด โอเคธงตาม เพื่อนเราเพื่อนเราทำอะไรกันอยู่เนี่ย นี่มัน <laughs> นี่มันบอทคู่เลยปะเนี่ย ให้เขาไปจัดการกันแล้วกันผมไปเอาธงแล้ว เกมนี้ก็ค่อนข้างชิลเลยนะ อาจจะไม่ได้เห็นอะไรเยอะนะเพราะว่ามันชิลอะ เดี๋ยวอาจจะต้องไปเกมอื่นเอ้ยอูโซ โอเค โอเค เอาแล้วนี่แล้วนี่เอา โอเคผลักออกไปก่อนแล้วก็ดึงธงไปอย่าตันนะอย่าตันนะ นี่ไงยิงแล้วก็ไม่เซนะเพราะว่าเป็นเทรดของโอเด้ง โอ้โห ปึ๊บปึ๊บโอเคสวยครับ เกมนี้น่าจะไม่มีอะไรนะโอเคห้าศูนย์ไป โอเคครับผม เกมแรกก็ <laughs> ชิวไปนะครับ ชิวไปครับเกมแรก เอ็ม วี พี เฉยเลยให้โอเด้งแล้วกันโอเด้งอีกคนหนึ่ง โอเคก็ <laughs> ชิวเลยนะเกมนี้ อันนี้บอทไงเขาเลยเสียเปรียบอ่ะโหดูคนนี้ดิเก็บไปแปดอ่ะยังเดือด มาอันนี้น่าจะตึงแล้วแหละ ดูจากทรง โหเด้งสามเลยว่ะฝั่งเราซันจิไปเลยไป ด่านเดิมนะครับอาราบาสตา มา ก็ผมก็เปิดได้จัดพ่อซันจิด้วยนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้เอามารีวิวด้วยเพราะว่าไม่มีตังค์ไปอัพ boost นะครับ ซึ่งถ้าไม่ได้อัพนี่มันก็ไม่ไหวอะใช่ปะ เพราะว่าทุ่มให้กับซันจิไปหมดแล้วโอเคโอเด้งไป เดินเร็วเดินเร็วเดินเร็ว ผมไปทางนี้แล้วกัน อย่างน้อยก็ล่องหนไป ไปลอยธงก็ได้ วัม เอาเฮ้ยโอ้นึกว่าไม่นึกว่าไม่ล่องหน แหลกนะครับ ดูว่าด็อฟฟี่เขาจะ spam skill ใส่ธงไหมโอเคเขาไม่เห็นนะครับ โอเค ตอนนี้เขาเห็นเราแล้วนะครับ เราต้องเกาะแตกอย่างไวครับ โอ้โหเลดี้ เดี๋ยวถ้า เอ่อ โอเคล่องหนผมว่าเขาจะไม่เขาจะไม่ โอเค เขาเขาไล่ฟันลมกันอยู่นะครับเพราะหวังว่าจะตีผมนั่นแหละ โอเคเขาออกกันไปแล้วออกไหมไม่ออกด้วยโอ้โหเข้ายากอะทีนี้ผมเข้ายากแล้ว อย่างน้อยก็ สร้างความกังวลให้เขานะครับเดินวนๆอยู่ตรงนี้ ถ้าเขาไม่สนเราค่อยเข้าธง ดอฟฟี่สนไหมสนไหม เอาไงดอฟฟี่ โอ้โหโดนนะครับ ตายครับอย่างนี้ผมตาย ผมหมุนกล้องแล้วกันเพราะว่าตอนนี้มันมึนอยู่ไง ถ้าหมุนลูกศรเดี๋ยวผมเดินเบี้ยวเนี่ยเดินแบบหมุนกล้อง อย่าเดินแบบไม่มองหลังเอ้ยโอ้โห เลลี่ครับ เอ๊ะทำไมเลลี่มันแหลกหรือว่าเขาอะไรเนี่ย โอ้โหเขาตามมาเอ้ยเขาตีเบาจังอะ เฮ้ยผมบวกเลยไหมเนี่ย โอ้เรียบร้อยครับไม่น่าบวกเลย อ๋อเขาเวลเจ็ดเอ็ดก็ไม่ห่างกับเรามาก โอเคได้เวลาเอาคืนครับ ได้เวลาเอาคืน โอเด้งมาแล้ว ได้เวลาเอาคืนครับ เหมือนเอาเอาซันจิมาให้เขากระทืบเล่นนะแล้วค่อยเอาโอเด้งมาล้างเอาคืน โอเคโอเด้งเวลร้อยนะฮะ เหมือนคลิปนี้จะรีวิวโอเด้งมากกว่านะ อุ๊ยลูฟี่ อี เอ็กซ์ ครับ ลูฟี่ อี เอ็กซ์ นี่ก็ตัวแบบ มาแรงเลยนะเอ้ย โหคิดหมัดหนักจัด เพราะเป็นสีแดงนะหายไหม ไม่หายนะครับแข็งจัดโอ้โหมีโซโลจูโร่นะครับ โอ้ยมีอาคายนูช่วยเราโอเคสวยครับสวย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  ผมจะไปเอาธงเลยแล้วกันแล้วก็บวกกันไป อย่างน้อยเขาก็เลือดก็จะหมดกันสามตัวนะครับโอเคแล้วตัวที่เกิดใหม่มาตัวหนึ่งก็เป็นเลดี้ใช่ไหมน่าจะถึงก่อนที่เลดี้จะมานะเดี๋ยวเว้นจะ skill มา ทันแหละโอเค หนึ่งสองปั๊บโอ้เขา dodge ปะ นั่นไงโดนแล้วเอ้ยแต่ธงห้าศูนย์นะครับโอเคดึงธงไม่ได้เพื่อนเพื่อนผลักเข้ามาในธงซะงั้น จี จี ฮะ จะ จี จี แล้วโอเคสวยครับสวย โอเคไม่ต้องทำอะไรแล้วแหละ ตีแบบโอเคห้าศูนย์นะครับ ขึ้นแรงไหมเนี่ย สำหรับเกมที่สองก็ชนะนะครับ <laughs> ดึงธงไปสามนะครับ ก็โอเคสำหรับคู่หูดึงธงนะครับ วิ่งเขียวไปต่อเลยไป ลุย โอ้โหแรงยังขึ้นไหม ไม่ขึ้นน่ะ ขาดอีกนิดนึง เดี๋ยวไปต่อเกมที่สามครับ โอเคมาครับ โอเด้งโรเจอร์ลูฟี่เหรอ โอเคนะ ฝั่งนู้นมีไคโดมา เขาไม่ได้เลือกลูฟี่มาใช่ปะ ผมไป ล่างแล้วกัน ให้คิดคิดขึ้นบนไหมหรือไง หรือว่าโรเจอร์ น่าจะต้องคิดป่ะ ขึ้นบน คุมธง ทัน โอ้โห เอ้า ดึงธงได้ไงวะ น่าจะแหลก อ๋อ skill ผมหายไปก็ โดนเขายิง ยิงใยมานะครับ ขัด skill รอ cooldown แล้วรอ ไม่ได้ยิงใยดิ ยิงได้ดิ <laughs> ผมเรียกเป็นใยตลอดเลย เพราะมันเหมือนใยแมงมุมอะ โอเค กระเด็นไปสองนะครับ ดึงธง ดึงธงดิ โอ้แหลกอะไรวะเนี่ย ผมออกเลย ผมออกเลย เดี๋ยวผมรอ skill โอ้ ผมตีโดน โอเค มันแหลกมากนะครับ โอเค บวกไป คิดบวกไป สวยเพื่อนสวย โอ้โห อ่ะ ดอฟฟี่ เฮ้ย อ๋อเขามีการตายใช่ป่ะ ดอฟฟี่ โอเค สวยครับ ซ้ำไป ซ้ำไป หนึ่งธงฟื้นเลือดนะครับ โอ้โห ขึ้นมาแปดพัน ทีมบูทด้วยป่ะ เฮ้ย เจอลูฟี่นี่ยากครับ หยาบแล้ว โอเค สวย เขาวิ่งออกมาได้ วิ่งออกมาได้ แล้วก็ โอ้โห เขาทีมบูทอะ เขาจะ เขาจะล่านะครับ เขาจะล่าผมนะ ผมสวนไปเอาเนื้อ โอ้โห เขารู้ทัน โอ้โห เขารู้ทันนะ โอ้โห พลาดเลยครับ เวลเจ็ดเจ็ดเองอะลูฟี่ คิดดูดิ ต่อยโอเด้งเวลร้อยยับอะครับ ความแรงก็ตามนี้ฮะ ผมต้อง ไป กลางมีโรเจอร์ดึงธงอยู่นะ มาช่วยโรเจอร์แล้วกัน โอเค ป๊อป โอเค ตอนนี้ไม่ไม่น่ามีใครจับตามองอยู่นะ ก็ค่อนข้างแหลกนะ มันเลย delay นะครับ ตอนที่ล่องหน ตอนนี้ก็ไม่มีน่าโอเค โซโลไม่เห็นเรา ตอนนี้โซโลเห็นเราแล้วกำลังจะมาแล้ว โอเค ได้โรเจอร์ช่วยนะครับ สวยสวยสวย โอเค ดัฟฟี่ รอดัฟฟี่มาดีกว่า โอเค โรเจอร์นี่ดักปาดนี่ว่ะ โรเจอร์ดักปาด เฮ้ย คงบนว่างครับ ต้อง สเตลก็ค่อยขึ้นฟองแล้วกัน เอ้า โรเจอร์เสร็จไปแล้วเหรอ นี่ใครดูใครอะ คิคุโดนปะ บวกไปบวกไปเราดึงธงโอ้โหผิดธงแล้ว โอเคลูฟี่โอเคสวย อย่าเพิ่งมีใครขึ้นมานะลูฟี่ถ้าดึงได้เราพลิกนะ โอเคสวยโอ้แต่เขาดึงคืนว่ะ ยากแล้ว อย่างนี้หยาบแล้ว เฮ้ยอย่าเพิ่งผมจะลงหนก่อนโดด โอเคเมื่อกี้เขาตีเกาะแล้วมันกระเด้งนะครับโอ้โห จี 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 ครับ โอ้โห ข้างล่างมันแพ้ผมขึ้นมาข้างบน ไม่ไหวข้างล่างเยอะเกินใช่ไหม เรียบร้อยฮะ ดึงไปสี่ครับ แพ้ไปนะครับแพ้ไปโอ้โห พลาดเลยพลาดพลาดพลาด เพื่อนเราโอเคแล้วผมพลาดเองแหละ โอเคครับสำหรับในวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้เนาะสำหรับ รีวิวซันจิคู่กับโอเด้งดึงธงนะครับเขียวคู่แล้วก็วิ่งคู่ด้วยนะครับ ซึ่งถ้าผมเล่นกากหรือว่ายังไม่เก่งไงก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็อาจจะไม่ได้รีวิวอะไรเยอะแหละผมไม่ได้ เก่งขนาดนั้นนะถ้าเซียนหน่อยก็อาจจะมี skill play ที่ค่อนข้างโอเค แต่ผมก็จะหนักไปทางที่พวกแบบ เอ่อ skill ตัวละครน่ะเน้นเน้นเวลสู้เขามากกว่าเดี๋ยวก็ต้องพัฒนาฝีมือเรื่อยๆนะครับโอเคก็ในวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับถ้าใครชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องนี้แล้วก็คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกคนมากที่รับชมจนจบนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ